สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินกิจกรรมประชาสัมพันธ์และรับสมัครผู้ไม่รู้หนังสือ ณ กศน.อำเภอบางบ่อ กศน.ตำบล และเรือนจำกลางสมุทรปราการ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ ได้มอบหมายให้ทั้ง แปด กศน.ตำบล และ สี่ ศูนย์การเรียนชุมชน กศน.อำเภอบางบ่อ ดำเนินการจัดกิจกรรม ประชาสัมพันธ์ และรับสมัครนักศึกษา กศน.อำเภอบางบ่อ ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งรูปแบบออนไลน์ และสมัครด้วยตนเอง กิจกรรม การศึกษาตามอัธยาศัย บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ จัดขึ้นโดยครูกศน.ตำบล ร่วมกับเครือข่าย บ้านหนังสือชุมชน อย่างน้อย เดือนละหนึ่งครั้ง จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ของคนในชุมชน และหมุนเวียนหนังสือให้มีความหลากหลาย ดึงดูดความน่าสนใจของผู้มาใช้บริการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ประจำวัน ข่าวนอกกระแส ห้องสมุดประชาชนอำเภอบางบ่อ จึงมองเห็นถึงความสำคัญในการอ่าน จึงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ประจำวัน ข่าวนอกกระแส ส่งให้ประชาชนและคนทั่วไป ได้อ่านได้ถึงบ้าน โดยไม่ต้องมาห้องสมุด โดยส่งในรูปแบบออนไลน์ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ และช่องทางอื่นๆ ทั้งนี้มีการจัดองค์ความรู้ที่มีสาระเนื้อหา สร้างข้อคิด ความบันเทิง และสามารถดำรงชีวิตให้มีภูมิคุ้มกันทางสังคม โครงการบันสัญจร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า กิจกรรมวันรักการอ่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบางบ่อ นำโดยนางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ จัดกิจกรรมวันรักการอ่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาชนทั่วไป มีทักษะการอ่าน และมีนิสัยรักการอ่านมากขึ้น กิจกรรมพิเศษและภารกิจอื่นๆ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ ตามโครงการเชิดชูเกียรติขององค์กร และบุคคลผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชน หน่วยงาน สังคม และประเทศชาติ กศน.อำเภอบางบ่อ นำโดยนางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ และบุคลากร ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรี สิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดี สิริกิติ์ จักรินี พีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากร ปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพ ในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบางบ่อ ได้จัดประชุมประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง เพื่อประชุมวางแผนดำเนินงานเร่งด่วน จากสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ ได้เน้นย้ำในเรื่องการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เป็นไปตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ กศน.อำเภอบางบ่อ นำโดยนางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ เข้าร่วมโครงการการขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ระดับกลุ่มสำนักงาน กศน.จังหวัด กลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยา กศน.อำเภอบางบ่อ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอบางบ่อ นำโดยนางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ พร้อมด้วยข้าราชการเข้าร่วมประชุม ประสานแผนผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนเมษายน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของสถานศึกษาและวางแผนการดำเนินงาน นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการ บริหารศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบางบ่อ มอบหมายให้นางสาวใหม่นายนาสุดาปัน และนางสาวรัฐการเจริญสุข เข้าร่วมงานพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ทั่วประเทศ ในโครงการ ความร่วมมือทางวิชาการ และบริการส่งเสริมสังคม และเชิญเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรครู ในการค้นหาโจทย์ปัญหางานประจำสู่การวิจัย ของศูนย์วิจัยธรรมาภิรักษ์ นางทัชนกเจริญวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงาน การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสมุทรปราการ ประธานคณะกรรมการ นางปรินพร บุตรกิจ รองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสมุทรปราการ กรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบล ให้เป็น กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พรีเมียมพลัส ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดสมุทรปราการ และบุคลากรสำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่ประเมินคัดเลือกเชิงประจักษ์ กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม พรีเมียมพลัส ของกศน.อำเภอบางบ่อ ได้แก่ ตำบลบางบ่อ และตำบลคลองด่าน นางจุลัยรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมกันประดิษฐ์ผีเสื้อที่ทำจากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือผ้าตามอัตลักษณ์ของจังหวัด เพื่อจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การขับเคลื่อนการดำเนินงาน กศน.ว้าว Good Teacher เข้าร่วมโครงการพัฒนาผู้นิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสมุทรปราการ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะผู้นิเทศภายในสถานศึกษา มีความรู้เกี่ยวกับการนิเทศภายในสถานศึกษาเพิ่มมากขึ้น สามารถดำเนินการนิเทศได้อย่างครบถ้วนกระบวนการ สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่สถานศึกษา นางจุไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ มอบหมายให้นางสาวใหม่นายนาสุดาปัน และนางสาววัชราภรณ์สุยโพน้อย เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาและส่งเสริมองค์ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย และการสร้างจิตสำนึก และหวงแหน มุ่งจงรักภักดี พร้อมธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นประโยชน์ในการนำไปเผยแผ่ต่อไป นางจุลัยรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางบ่อ เป็นประธานคณะกรรมการประเมินบุคลากร รอบการประเมิน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า มีนางวันดีจอกทองคำ ครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวใหม่นายนาสุดาปัน ครูผู้ช่วย ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมิน มีผู้เข้ารับการประเมินทั้งหมด สิบเจ็ด คน แบ่งออกเป็น ครูอาสาสมัคร สอง คน ครูกศน.ตำบล แปด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน หก คน และบรรณารักษ์ หนึ่ง คน ทั้งนี้การประเมินบุคลากร ก็เพื่อให้บุคลากรได้มีความเข้าใจในการทำงาน มีการพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เป็นประโยชน์ ต่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน และนำรูปแบบการบริหารการจัดการมาประยุกต์ใช้ให้เกิดผลเชิงประจักษ์ ประชาชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต